เสร็จแล้วพร้อมเสิร์ฟจ้า เราก็เพิ่มผักชีไทยแตงกวาและปาปริก้าหรือพริกหวานไปนะคะ
สวัสดีครับ Titta. Jag har pasta med trattkantareller, bacon en massa annat gott. Mums.
อื
Vi hoppas det blir bra.
ม โอเค คุณแรมโบ้บอกว่า สวัสดีครับ มาดูนี่ ผมกำลังจะทำอ่าสปาเกตตี้เห็ดดำนะครับบอกว่านี่รวมๆแล้วดูนี่คือทำแล้วอร่อยมาก มาดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง เห็ดดำสี่ขีดนะคะ แกเลือกเอาดอกเล็กๆนะคะ สปาเกตตี้หรือว่าที่นี่เขาเรียกว่าพัตตานะคะ ไข่สี่ฟองหรือว่า ägg ค่ะ เดี๋ยวเราจะแยกเอาแต่ไข่แดงนะคะ ชีสแข็งหรือว่า hård cheese นะคะ หอมใหญ่ตามด้วยกระเทียม แล้วก็มีเบคอนค่ะ เดี๋ยวมาดูพ่อครัวจะจัดเมนูอร่อยนะคะ ก็ขอขอบคุณท่านนี้นะ ที่ขอมาบอกว่าให้คุณแรมโบ้ทำสปาเกตตี้เห็ดดำให้ชมด้วยหอมอ่านชื่อไม่ออกนะ ไม่รู้ว่าใช่คุณน้ำรัดหรือเปล่านะ ถ้าอ่านชื่อผิดต้องขออภัยค่ะ เออ แกก็ใส่น้ำพอประมาณนะคะ ใส่คนอหรือว่าบุญยอง
Du vet jag brukar.
แกใส่คนอไปสองก้อนนะคะ นี่นะคะ บุญยอง grönsak ก็คืออ่าคนอผักชั่งสปาเกตตี้ก่อนนะคะ
Trettiotvå.
แกจะเอาครึ่งกล่องค่ะ นี่คือการทำอาหารของคุณแรมโบ้เขาชั่งเขาตวง
Starta.
โอเค แกก็ต้มน้ำจ้ะ คุณแรมโบ้เขาก็เตรียมหั่นเบคอนนะคะเนี่ยเบคอนก็จะแบบทำเป็นบางๆมาแบบนี้นะคะ หอมเลยบอกว่าเดี๋ยวหั่นให้ นี่เขียงแกจะใช้แบบเล็กๆแบบนี้นะคะ แกใส่เกลือลงไปในน้ำต้มสปาเกตตี้นะคะ
Pasta. Upp.
น้ำเดือดแล้วแกก็ใส่สปาเกตตี้ลงไปนะคะ ครึ่งกล่องครึ่งกล่อง
Halv kilo cirka.
halv kilo ประมาณครึ่ง
Ungefär.
ประมาณครึ่งกิโลนะคะ ครึ่งกล่องค่ะ กล่องหนึ่งมีหนึ่งกิโล ตอนนี้ก็แยกไข่แดงออกจากไข่ขาวนะคะ ไข่แดงคุณแรมโบ้จะทำอาหารไข่ขาวหอมขอเก็บไว้ก่อน แกใส่มาการีนลงกระทะนะคะ แกจะทอดเบคอน แล้วก็สปาเกตตี้แกจะต้มประมาณเจ็ดนาทีค่ะ ทอดเบคอน แกก็จะทอดเบคอนไปก่อนนะ หอมจะไปหั่นหอมใหญ่ให้แกจ้ะ อย่าคานิคานูนบรอ
Det blir kanonbra detta.
อย่าแกบอกว่าคานูนบรอมันจะดีมาก
Ja, ja, jättegott.
แกบอกว่ามันอร่อยมาก
อร่อยมาก
อร่อยมากๆ What hette det?
ๆ อร่อยมาก
What hette det? Chili?
ๆ Vad?
Detนะ
Peppar.
อ๋อ
Varningspeppar, olika sorter.
พริกไทยหลากหลาย
Jag
ยี่
brukar använda det bra.
ยี่ห้อแกเตรียมไว้เดี๋ยวหั่นหอม
Lite grön, lite svart, lite alla.
ใหญ่ อืม เดี๋ยวหั่นหอม ใหญ่กับกระเทียมให้แกก่อน
Peppar, peppar mi.
แกบอกว่ามันมีทั้งพริกไทยดำพริกไทยเขียวพริกไทยแดงหลากหลายสี
Dela, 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 dela.
เดี๋ยวละเดี๋ยวละแยกกันแยกกัน
Okej.
โอ้โห
Mycket jobb nu.
อ่าแกบอกตอนนี้ก็ต้มสปาเกตตี้แกบอกว่าเอ่อ มิเกโยกก็คือทำเยอะนะทำงานเยอะนะ
Stänga den nu.
แกบอกว่าปิดเตาสปาเกตตี้แล้ว ตอนนี้ก็หั่นหอมใหญ่แล้วก็กระเทียมให้แกแล้วนะคะ เบคอนแกสุกแล้วนะ แกก็แยกเอาเนื้อเบเบคอนออก อืม หอมมาก Luktar gott älskling
Mm. Så,
อย่า
bacon.
หอมมาก หอมมาก น้ำมันที่เหลือ แกผัดเห็ดนะคะ พ่อครัวก็ผัดไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ลูกมือก็โดนใช้ให้ขูดชีสนะคะ ใส่ใส่ไข่ เพราะอะไรเขาใช้ชีสแข็ง <laughs> น่าจะเป็นแบบว่าขูดง่ายนี่แหละ เมื่อวานก่อนแกดูในทีวี พ่อพ่อครัวของสวีเดนนี่แหละออกรายการทีวี แกบอกว่าโอ๊ยที่รักทำไมเขาทำเหมือนผมเลย เลยแซวบอกว่าคุณนั่นแหละไปทำเหมือนเขา <laughs> คือไม่แกนสเก
Halva ungefär.
แกบอกว่าให้เอาครึ่งนึง ถามว่า Hur mycket älskling ก็คือถามว่า
Hundra gram.
Hundra กรัมประมาณหนึ่งขีด
Oh.
ขูดเพลิน <laughs> ไม่งั้นเดี๋ยวไม่ทันพ่อครัว แกไม่ค่อยรอกล้องด้วยนะคะ บอกว่าถ้าจะให้ทำคลิปต้องรอกล้องก่อน ไม่ใช่ใส่ไปแล้วมาบอก ขึ้นหรือยังเนาะนี่ โบแกเปลี่ยนไปขูดชีสให้ค่ะ แล้วก็หอมเลยมาผัดให้แก เมื่อกี้น้ำดำๆอ่าออกจากเห็ดนะคะ ตอนนี้เขาผัดให้แห้งแล้วเขาไม่ไม่ทิ้งน้ำนะ เพราะว่าเขาต้องการเอากลิ่นค่ะ นี่นะคะ ขูดชีสบนไข่แดง แกบอก blanda คือผสมกัน Blanda ก็คือ ผสมกัน ไข่หาย <laughs> แล้วก็จะใส่กระเทียม วอสกุดแล้วก็หอมลงไปนะคะ แกผัดเห็ดให้หอมก่อน แล้วก็ค่อยใส่ทีหลัง อันนี้ก็เป็นคนไข่แดงกับชีสให้มันเข้ากันนะคะ ตามที่เขาสั่ง เนี่ยแกแอบใส่เบคอนลงไป Varför inte vänta วาลี
Vad är det så länge ikväll?
<laughs> บอกว่าทำไมไม่รอวาลีก่อน
Det var va?
อย่าอย่าเย็ดแต่บอกผัดเห็ดให้หอม ใส่หอมใหญ่และกระเทียมลงไปผัด จากนั้นก็เอาเบคอนที่ทอดไว้มา อือหืออืม Gott
Mm.
Jättegott อร่อยค่ะ อร่อยมาก
อร่อยมาก
อืม อร่อยมาก
ๆอร่อยมาก
ๆ อร่อยมาก
ๆอร่อย
ๆ เองกับเท
Jag tar och blirอร่อยมากๆ Eller?
อ่า อร่อยมากๆ
Det blir smaskigt.
Ja mycket gott
Mm.
จากนี้แกก็เอาสปาเกตตี้
Pasta, komma.
มาใส่ <laughs> แกเรียกพาสต้า
Oh.
เป็นน้ำชุ่มๆ เขาต้มแล้วเขาก็เอาแช่น้ำบุญยองหรือว่าน้ำ
Mm.
คนอไว้นะคะ
Mm. Väldigt kan vara lite eller bättre.
ผู้ช่วยค่ะ ผู้ช่วย อุ๊บยะ จะอืม Ser gott ut
Mm. Du måste ta dem, jag kan inte.
ซี Ser gott ut คือน่าอร่อยมาก
Ja.
โอ้โห ทานกันทั้งภูเขาเลยไหมเนี่ย <laughs> โอ
Det räcker så.
้ เดเล็กอะ
Ja.
แกบอกว่าน่าจะพอละ
Eller?
แกต้มนี่แบบว่าทานเปล่าๆก็อร่อย เพราะว่าแกใส่เหมือนใส่คนอร์ใส่รสดีนะคะ แกก็ใส่ชีสกับไข่แดงลงไปนะคะ หอมบอกว่าให้หัดใช้ตะพีสองอันนะคะ ช่วยแกหน่อย แกก็เอาน้ำ
Ja, det är med.
น้ำต้ม
Eller kanske det ena bättre.
เดี๋ยว
Här, ta. Vakta nu så det inte bränner.
ช่วยแกนิดหน่อย
Mm, kolla. Oh! Oh!
อร่อยเหรอ เอ้ย อย่าเคาะแดงดังสิ
อร่อยมากๆ
อร่อยมากๆ
Vill äta nu. Mums, mums.
นี่แหละ ได้มีภูมิต้านทานความหนาว
Ja, mm.
ไขมันนมเนยน้ำมูกน้ำมันค่ะ
Ha.
อ่ะป๊าป๊าฟิกซะ
Mm.
ก็ทำเอง
Jag tar färdigt, eller?
แกบอกว่าที่รักลองชิมดูหรือยัง มือพ่อหันเดิน
Ja, men hur?
<laughs> แกก็อ่าหมุนไอ
Måste hålla så.
เออเออโอเคโอเคจ้ะ คนแขนใหญ่บังกล้อง พริกไทยหลากหลายสีจ้ะ อ่ะอ่ะ <laughs> หมุนใส่มือแล้วก็เอามาใส่อันนี้แหละ <laughs> ทำด้วยฝีมือจริงๆ
Mm, så. Mm, krämigt.
อืม อืมโอ้ย
Mums.
เช็ดน้ำลายหน่อยซอกแก
Aha. Såglar jag. Mm.
<laughs> โอ้
Komma.
ยิ้มแก้มปริเลย
Mm.
<laughs> บอกว่าที่รักคุณจะทำสปาเกตตี้เห็ดดำใช่ไหม บอกว่า เอฟ ซี อยากให้คุณ อยากให้คุณทำให้ชม <laughs> จัดให้เลย
Mm.
แป้ดิดอะไร
Mm.
โอ้โห เสร็จแล้ว
Mm.
เก็บปิดไฟแล้วนะคะ เสียงดังนะคะ ครัวคุณแรมโบ้เขาใช้อ่าเครื่องดูดอากาศจ้ะ เครื่องดูดอากาศ
Sen kan äta med lite sallad och lite
อืม สามารถทานกับผัก
gurka.
วอตอูด Äta med vad pappa?
Sallad och gurka kanske.
อ๋อ สามารถทานกับผักสลัดแล้วก็แตงกวา
Kan ta gaffel och ta lite pall.
อืม แกบอกว่าเอาส้อมมา
Ja, men där är gaffel där.
ชิมหน่อย ชิมหน่อย ให้ให้ผักกาดหอมชิม แกบอกสงสัยคุณย่าโทร อือหือ อร่อยมาก อร่อยเรื่องจริงพี่น้อง ละมุนลิ้นมาก ฮัลโหล
Ja, ja.
โมซาน God kväll.
Ja, vi har gjort tillsammans.
Ja คุณย่า
Pasta med bacon och trattkantareller och parmesanost och grejer. Det ser smaskigt ut. Ja. Pasta med.
คุยกับแม่ย่าบอกว่าทำสปาเกตตี้เห็ดดำ
Va? Ja, ja.
อร่อยมากค่ะ Jättegott älskling.
Det är jättegott, ja.
อืม อร่อยมากๆ
Ja, jag vet.
มากๆ ว้าว น่าทานจังเลย Ser gott ut.
Ja, något.
เอ่อ Sallad också.
Ja, jag måste.
ให้ให้ดูสลัดหน่อย
Ja.
ให้ดูผักหน่อย นี่
Paprika, isbergssallad, två gurka.
พริกหวานผักสลัดแล้วก็ แตงกวา
Ja, det är.
กิเลสด้วยเหรอลูก
Där är,
โอ้ย หนูก็จะกินด้วยทุกครั้งเลยนะคะ
var silen, älskling?
โอเค Älskling.
Va? Var är
อย่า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 แลมนะแกบอกว่าเอากระชอนมาให้หน่อย
sil? Var?
มาแอบถ่ายของพี่โบอีกครั้งหนึ่งนะคะ แกจะเอาไปทานหน้าทีวีนะคะ แล้วเดี๋ยวหอมกับ เอฟ ซี ไปนั่งทานกันที่ครัวไทยค่ะ ที่หน้าทีวีมืด <laughs> เฮ้ไปแล้วครับ
Mm.
อ่ะคิดเล็กก็กินแล้วนะครับ ทีนี้แม่หอมก็จะไปจัดของแม่หอมแล้วครับผม อร่อยไหม
อร่อยอร่อยมากๆ
อืม อร่อยมากๆ ทีนี้ก็ เป็นหน้าที่ของผักกาดหอมแล้ว เดี๋ยวเอาไปทานที่ครัวไทยนะคะ ได้ทักทายพูดคุยกันด้วย ฝรั่งเขาทานกันแบบนี้แหละพี่น้อง น้ำมันไขมันและนมเนย เขาถึงมีภูมิต้านทานความหนาวได้ เขาก็ไม่ได้ทานบ่อยๆหรอกนะคะ <laughs> นี่ปีหนึ่งก็ครั้งหนึ่งนี่แหละ เดี๋ยวมาจัดผักใส่จานนะคะ เสร็จแล้วพร้อมเสิร์ฟจ้า เราก็เพิ่มผักชีไทยแตงกวาและปาปริก้าหรือพริกหวานไปนะคะ เราจะทานกับตะเกียบไม้ตาลคู่นี้นะคะ ขอขอบคุณน้องนิ ลูกสาวป้าป้าหงมาม้าสุนันท์เจ้าของร้านข้าวต้มเชี่ยวชาญพาณิชย์ อยู่ที่สี่แยกเทเวศนะคะ แล้วก็ร้านหงด้วยค่ะ เดี๋ยวมาชิมกันจ้าพี่น้องจ้า น่าทานไหมคะ มาทานด้วยกันค่ะ มาจ้า มาชิม อืม อืม อร่อยค่ะ พ่อครัวหมดไปหนึ่งจานแล้วจ้ะ แกบอกว่าแกรอฟังผักกาดหอมอยู่ว่ามันจะอร่อยไหม อืม อืม มีลูกพลับมาแก้เลี่ยนด้วยนะคะ มันไม่ใช่อาหารของเรา มันจะอร่อยเหมือนส้มตำเป็นไปไม่ได้ ให้เกียรติพ่อครัว อืม อืม พริกหวานใช้ได้เลย หอม มัน อร่อยแบบอาหารบ้านเขาแหละ นานๆนานๆทานมันก็ได้จ้ะ อร่อย ปีละครั้ง ปีละจานสองจานได้ ทานบ่อยๆไม่ได้เลี่ยนจ้ะ คุณแรมโบ้ทำอาหารเขาตวงจ้ะ หอมไม่ตวง ตวงไม่เป็น อร่อยจ้ะ Jättegott Jättegott เดี๋ยวแกก็ดู YouTube อยู่ Min man han kan laga mat ออก jättegott บอกว่า สามีของฉันเขา สามารถทำอาหาร ได้และอร่อยด้วย อันนี้ล้างให้สะอาดนะคะ ตัดจุกออก แล้วก็ไม่ต้องปอก มันมีประโยชน์ต่อร่างกาย เป็นลูกพลับที่มีความหวานและกรอบ ไม่มีฝาด อืม อร่อย มันต้องมีผลไม้แก้เลี่ยนอ่ะ ดูทีวีอยู่เงียบกริบ <laughs> อิ่มอร่อยแล้วก็ภูมิใจ เราทำคลิปให้ เอฟ ซี ได้ชม ถ้า ระดับ ฝรั่งเขาก็ทานประมาณเนี้ย ถ้าคนไทยทาน ถ้าหอมทำหอมก็จะเอาน้ำมันของเบคอนออกนะ อืม เราก็ปรับเอา ไม่ต้องใส่ชีสเยอะอะไรเงี้ยค่ะ แต่คุณแรมโบ้ทำเขาทำตามสูตรเขา โอเคค่ะ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ ขอบพระคุณที่ติดตามมาดูพ่อครัวคนเก่งทำครัวค่ะ ยอมรับว่าอร่อยมาก สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ